สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมที่หนึ่ง จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไร จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง เปรียบเทียบการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบต่างๆ สอง ฝึกทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย ถูกต้อง และรวดเร็ว อ่ะ เด็กๆลองดูภาพนะคะ ภาพที่คุณครูนำมานะคะ เด็กลองสังเกตสิว่าเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า แล้วมีเด็กคนไหนรู้ไหมคะ ว่า นี่เขาเรียกว่าอะไร เก่งมากค่ะ นี่ก็คือใบแจ้งค่าไฟฟ้า ซึ่งค่าไฟฟ้าของแต่ละบ้านก็จะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนแล้วเปิดไปในหน้าที่เก้าค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมในตอนที่หนึ่งค่ะ โดยกิจกรรมในตอนที่หนึ่ง จะต้องทำอะไรบ้าง ทำอย่างไร ในตอนที่หนึ่งนะคะ เขาให้เด็กๆอ่านข้อมูล การนำเสนอข้อมูล การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่อเดือน ในรูปแบบ ต่างๆ โดย เรามาเริ่มจากรูปแบบที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปแบบที่หนึ่ง การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของข้อความ เริ่มอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ข้อมูลจากกระทรวงพลังงานพบว่าค่าไฟฟ้าของตู้เย็น หลอดไฟฟ้า เครื่องทำน้ำอุ่น พัดลม เครื่องซักผ้า โทรทัศน์ เตารีด และกระติกน้ำร้อนที่ติดฉลากระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ห้า เท่ากับ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สองร้อย ยี่สิบ สิบ สามสิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ ต่อเดือน ตามลำดับ ทีนี้เราไปดูรูปแบบที่สองกันเลยค่ะ รูปแบบที่สอง เป็นรูปแบบแผนภูมิรูปภาพนั่นเองค่ะ โดยแผนภูมิรูปภาพ ค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ห้า เขากำหนดให้ เหรียญ รูปภาพของเหรียญแทนจำนวนเงิน ยี่สิบ บาท หนึ่งเหรียญเท่ากับ ยี่สิบ บาท เด็กๆลองดูแผนภาพนะคะ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างนะ แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นหลอดไฟฟ้า ก็คือ ยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นตู้เย็น ก็จะเป็นทั้งหมดมีสามเหรียญกับอีกครึ่งเหรียญใช่ไหมคะ แสดงว่าสามเหรียญนี้ก็คือเหรียญละยี่สิบ ก็เท่ากับหกสิบ บวกกับอีกครึ่งหนึ่งอีกสิบ ก็คือเจ็ดสิบ แสดงว่าตู้เย็นก็คือเจ็ดสิบบาทนั่นเองค่ะ ทีนี้ลองไปดูรูปแบบที่สามค่ะ รูปแบบตาราง ในรูปแบบตารางนะคะ เขาก็จะระบุเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมา แล้วก็ค่าไฟฟ้าต่อเดือน คือระบุเป็นตัวเลขมาเลย ไม่ได้ใช้แผนภาพ ไม่ได้ใช้รูปภาพ ตัวนี้จากการสังเกตทั้งสามรูปแบบนะคะ เด็กๆลองคิดคำตอบดูซิว่ารูปแบบไหน ที่เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วมากที่สุด ถ้าต้องการที่จะหาคำตอบ ในการใช้ไฟฟ้าในแต่ละเดือนของเราค่ะ ต่อไปคุณครูจะลองสรุปนะคะ การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลแต่ละรูปแบบ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนี้เลย ถ้าเป็นรูปแบบของข้อความ จะมีลักษณะที่เป็นความเรียง และต้องใช้เวลาในการอ่านทำความเข้าใจกว่าจะหาคำตอบได้ ส่วนในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพ จะเหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่ต้องการที่จะเปรียบเทียบจำนวนหรือปริมาณที่ชัดเจน เช่น อยากจะทราบค่าไฟฟ้าของแต่ละเดือน เดือนนี้เดือนไหนมาก เดือนไหนน้อย ก็จะเป็นการนำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพจะดีที่สุดค่ะ ไปที่รูปแบบที่สาม รูปแบบตาราง รูปแบบตารางจะมีการบอกค่าตัวเลขที่ชัดเจนออกมาเลย และมีความถูกต้องเข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วมากที่สุดเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะทำกิจกรรมเพียงแค่ในตอนที่หนึ่งเท่านั้น โดยภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำภาระงานในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่แปดค่ะ จากรูปภาพที่ครูเอามาให้เด็กๆดูเลยนะคะ หน้าที่แปด ลองมาทำกันเลยค่ะ บันทึกผลการทำกิจกรรม ข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ห้านั้น ทั้งสามรูปแบบ มีข้อมูลที่เหมือนกัน อะไรบ้างคะ ก็จะมีข้อมูลที่เหมือนกันอยู่สองข้อมูลด้วยกัน ข้อมูลที่หนึ่ง ชนิดของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ข้อมูลที่สอง ค่าไฟฟ้าต่อเดือนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตารางเปรียบเทียบนะคะ ผลการเปรียบเทียบการนำเสนอข้อมูล ค่าไฟฟ้า เรามาดูรูปแบบของข้อความ รูปแบบของข้อความ เข้าใจได้ถูกต้องเพียงอย่างเดียว แผนภูมิรูปภาพ เข้าใจได้ถูกต้อง และเข้าใจได้รวดเร็ว ส่วนในรูปแบบของตาราง เข้าใจได้ง่าย เข้าใจได้ถูกต้อง และเข้าใจได้รวดเร็ว ฉะนั้นจากการเปรียบเทียบนี้ รูปแบบที่เหมาะกับการจัดกระทำข้อมูลโดยการสื่อความหมายข้อมูลนั้น รูปแบบที่เหมาะสมมากที่สุดก็คือรูปแบบของตารางนั่นเอง เพราะว่าเข้าใจได้ง่าย ถูกต้องและรวดเร็วนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูการต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ